เฉพาะส่วนไม่ได้นะคะต้องเกิดจากความร่วมมือ
วันนี้นะคะปุ้ยมาเป็นตัวแทนค่ะ ของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะมาทำ MOU ร่วมกันระหว่าง 47 หน่วยงานค่ะ เพราะโคราชได้เป็นเมืองไมซ์แล้วนะคะ หลายๆ คนยังไม่รู้ว่าเมืองไมซ์คืออะไร ติดตามนะคะ จัดงานที่เทอร์มินอล21 ค่ะ ฮอลล์ชั้น 4 มีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่มีการสร้างงานมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีกับสำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน วันนี้ดิฉันรับหน้าที่เป็นพิธีกรบรรยายภาคภาษาอังกฤษค่ะ Ladies and gentlemen, welcome all of you to Koratmicecity, Moving Forward and Collaboration. Koratmicecity is organized by Nakhon Ratchasima Province with the collaboration of Thailand Convention and Exhibition Bureau or TCEB and public organizations. Today is my great honor opportunities to be MC in English for the activity.
สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองไมซ์แห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับ หลังจากที่ได้ผ่านการประเมินนะครับจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม
ใช่ค่ะ
และนิทรรศการองค์การมหาชนครับ
Today's activities are carried out since Nakhon Ratchasima Province is promoted to be the latest MICE city from TCEB.
ครับและในวันนี้นะครับทุกท่านที่อยู่ในห้องฮอลล์แห่งนี้นะครับ จะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับโคราชไม้กับเราด้วยนะครับ
Ladies and gentlemen, all of you are invited to be witness in our Memorandum of Understanding or MOU signing ceremony.
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพลเมืองเนี่ยมากเลยทีเดียว รวมทั้งมีศักยภาพทางด้านภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นประตูสู่ทางภาคอีสาน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเหลือเกินนะครับ ทั้งทางด้านทางธรรมชาติ แล้วก็ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมากมายนะครับ
ค่ะ
ทั้งยังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในการรองรับในการจัดกิจกรรมที่จะรับนักเดินทางไม้เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ นครราชสีมา generally known as Korat, is Thailand's largest province. The city itself serves as the gateway to northeastern region. Such tourist attractions as splendid natural scenery and awesome historical sites are provided here. Moreover, accommodations and facilities are provided to travelers, especially for MICE travelers.
ครับและด้วยเหตุผลนี้นะครับ จึงทำให้เกิดแรงผลักดันของทุกภาคส่วนที่พร้อมกันจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะขับเคลื่อนเมืองโคราชไมซ์แห่งนี้ให้สามารถรองรับความต้องการของนักเดินทางไม้ได้อย่างแท้จริงครับ
Hence, Numerous collaborations are formed with the aim to promote Koratmicecity to be a preferred destination for travelers.
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และก่อนที่ผมจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดการลงนามพันธสัญญาว่าด้วยความร่วมมือในการขับเคลื่อนเมืองโคราชไมซ์ในช่วงนี้ผมจะขออนุญาตนำทุกท่านนะครับ ไปรับชมวิดีทัศน์โคราช MICE City Moving Forward and Collaboration กันก่อนนะครับ
Ladies and gentlemen, I'd like to invite you to the presentation of Koratmicecity, Moving Forward and Collaboration.
และสำหรับในช่วงนี้ทีมงานพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันครับ
Please enjoy.
ขนาดใหญ่ และการจัดนิทรรศการสามารถหารายได้อย่างต่อเนื่อง และเติบโตอย่างรวดเร็ว รวมถึงเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญในทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งประเทศไทยมีจังหวัดที่เป็นเมืองไมซ์จำนวน 10 แห่ง โดยในปีพ.ศ. 2563 ได้ประกาศให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองไมซ์ของประเทศไทย และเป็นแห่งแรกของเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ ซึ่งปัจจุบันมีการขับเคลื่อนเรื่องเมืองไมซ์ในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดบุรีรัมย์ควบคู่กันในขณะนี้ทำให้เขตพัฒนาการท่องเที่ยวมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการยกระดับเมืองสู่การเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมากในด้านเศรษฐกิจและสังคม สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดนครราชสีมาอย่างมหาศาล จังหวัดนครราชสีมาได้ผ่านการประเมินการเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ของประเทศไทย โดยมีศักยภาพและความพร้อมทั้ง 8 ด้าน ได้แก่ ความสะดวกในการเข้าสู่เมืองและสถานที่จัดงาน การสนับสนุนการจัดงานไมซ์จากการจัดงานของเมือง กิจกรรมเพิ่มเติมนอกเหนือจากการประชุม ที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวก สถานที่จัดงาน ภาพลักษณ์และความมีชื่อเสียงของเมือง สภาพแวดล้อมของเมือง และด้านความเสี่ยงในการยกเลิกงาน และการรักษาความปลอดภัย นับเป็นความภาคภูมิใจของเรา ชาวจังหวัดนครราชสีมาอย่างมาก โดยจังหวัดนครราชสีมา มียุทธศาสตร์หลักในการเป็นเมืองไมซ์คือเมืองไมซ์มรดกโลก ศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การขับเคลื่อนกระบวนการดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคีที่เกี่ยวข้อง ทั้งรัฐ เอกชน ประชาชน ตั้งแต่ระดับนโยบาย จนถึงผู้ปฏิบัติในจังหวัด และหน่วยงานระดับประเทศ คือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ทีเซ็มจึงได้ร่วมกันกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกัน โดยได้จัดให้มีพิธีการลงนามความร่วมมือ การรับฟังความคิดเห็น และการสร้างการรับรู้ในการเป็นเมืองโคราชไมซ์ซิตี้ร่วมกัน โคราช MICE of อีสาน โคราชจะเป็นศูนย์กลางของภาคอีสาน เมืองแห่งศักยภาพที่พร้อมต้อนรับในการเป็นเมืองแห่งการจัดประชุม งานนิทรรศการ งานอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุด ด้วยการยกระดับมาตรฐาน การบริการในทุกรูปแบบ ด้วยโคราชมีศักยภาพความพร้อมในทุกๆด้าน และในปัจจุบันการพัฒนาเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดด จึงมีแผนการยกระดับเมืองให้ก้าวเข้าสู่ระดับสากลอย่างเต็มรูปแบบเพื่อที่โคราชจะเป็นโคราช MICE of อีสาน กิจกรรม Koratmicecity Moving Forward and Collaboration การส่งเสริมความร่วมมือการทำงานเพื่อขับเคลื่อนเมืองไมซ์จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อทำพิธีลงนามความร่วมมือ โคราชเมืองไมซ์โคราช MICE City ระหว่างจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ รวมทั้งภาคีที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัด 2. เพื่อเปิดตัวศูนย์ส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการจังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมา Convention and Exhibition Center NSEC 3 เพื่อสัมมนาความรู้เรื่องทิศทางโคราชเมืองไมซ์โคราช MICE for Future และสื่อสารสร้างความเข้าใจ และกระตุ้นการมีส่วนร่วมของภาคที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาที่มีต่อการเป็นโคราช